สวัสดีครับผม มื้อนี้ มี ตำนะครับผมเมนูตำ เขาเอิ้นตำตะไคร้ เป็นเมียง หืมชิมเลย อืม ในการพี่น้อง ช้อนตักเลย มีปลาแดกพร้อมอืมคำนี้ไง นี่ คำนี้เพื่อพี่เพื่อน้องเด้อพี่น้อง อืม มีดอกกระเจียวพร้อม ตำเมียง ตำเมียง เฮาก็จะห่อ อืม ห่อตะไคร้ ตักเลย ในการอืมคำนี้ไงพี่น้อง ห่อเลยนะอืม อืมอืม อืม แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนเลยได้พี่น้อง คิดอยากเนาะ ห่อเลยอืม อืม ตัวนี้คำนี้ อืมปลาแดก หอมใบใหญ่เหมือนกันนะ เนาะ โอ้จวดจัดขนาดพี่น้อง ใส่ปลาแดกต้นหนึ่งพอดี คำใหญ่ ตรงเด้อเนี่ยอืม อือหือ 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 เหงื่อตกเลยพี่น้อง ใบนี่ก็เผ็ดอยู่แล้วพี่น้อง ให้เผ็ดตึม อือหือ อือหือ บ่ไหวแล้วครับผมเผ็ดแห้ง มื้อนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดี